นุ่นน้อยหนึ่งคู่รักเจ้าของมีมสุดไวรัลที่จับมือมาเปิดใจเล่าเส้นทางรัก สิบเจ็ด ปี ที่เรียกว่าเป็นให้เธอได้หมดทั้งแฟน พี่เพื่อนหรือพ่อ พร้อมเท้าเอวเตรียมวีนกับปัญหาโลกที่ทุกคนต้องเจอล้างจานคือหน้าที่ของใคร นุ่นน้อยหนึ่งเผยถึงเรื่องราวที่รู้จักกันครั้งแรกนุ่นเล่าว่ารู้จักกันผ่าน เอ็ม เอส เอ็น น้อยหนึ่งโพสต์อีเมลหาเพื่อนนุ่นเลยแอดและทักไปพอได้เริ่มคุยก็ถูกคอกันมากขึ้น นุ่นก็เลยขอเปลี่ยนสถานะถามว่าเรื่องไหนที่ศีลเสมอกันที่สุด ทั้งคู่คอนเฟิร์มว่าพูดเยอะ น้อยหนึ่งเล่าว่าจริงๆนุ่นก็พูดมากเวลานุ่นขับรถก็มักจะได้ยินนุ่นพูดพึมพำ สงสัยข้างหน้าเขาไม่รีบมั้ง น้อยหนึ่งก็เลยเอ๊ะคุยกับใคร ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า พิธีกรก็เลยถาม มีความเป็นเพื่อนหรือแฟนมากกว่ากัน น้อยหนึ่งเล่าว่า เป็นทุกอย่างเป็นทั้งแฟน พี่เพื่อนบางทีก็เป็นพ่อ คอยสั่งสอนคอย support บอกเลยว่าน่าอิจฉาสุดๆ ถามถึงนิสัยไหนที่อยากหยุมกันมากที่สุด นุ่น เล่าว่าน้อยหนึ่งเป็นคนขี้บ่นสุดๆบ่นทุกอย่างส่วน น้อยหนึ่งเล่าว่านุ่นขี้ลืมสุดๆล่าสุดลืมบัตรจอดรถโดนปรับไปสามร้อยบาท แถมทั้งคู่ยังเผยความลับที่ว่าล้างจานคือหน้าที่ของใคร มาลุ้นกันว่าใครจะได้หน้าที่นี้ อี พี นี้บอกเลยว่าเตรียมกดแชร์และแคปสร้างมีมใหม่ได้เลยพบกับเรื่องราวความน่ารักของทั้งคู่ ติดตามได้ในรายการ Hello Meet กับนุ่นน้อยหนึ่ง ที่พร้อมสร้างเสียงหัวเราะและความสนุกให้ได้ชมกัน รายการ Hello Meet Hello Meet ออนแอร์ทุกวันพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มตรง